บนพื้นที่สูงและชายแดนประเทศไทย มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม ใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาหลัก และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ประสบปัญหาด้านการสื่อสาร
Peb tau thiab peb ua cas tau mas thaum twg kuv noj peb.
ปัญหาความยากจน ปัญหาสุขอนามัย ปัญหาสภาวะแวดล้อม ป่าไม้ น้ำ อากาศ การคมนาคมที่ยากลำบาก ปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดน ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบค้าขายสิ่งผิดกฎหมาย ปัญหาการย้ายถิ่นฐาน การใช้แรงงานเด็ก การละเมิดสิทธิมนุษยชน ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของประเทศ มีโรงเรียนบางส่วน จัดการศึกษาที่มีลักษณะเฉพาะ เช่น จัดหอพักนอน สำหรับนักเรียนที่มีอุปสรรคด้านการเดินทาง การส่งเสริมอาชีพ และทักษะชีวิต โดยมีรูปแบบและวิธีการที่หลากหลายในแต่ละพื้นที่ แต่ยังขาดการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ ขาดการประสานงาน และการสร้างเครือข่ายอย่างยั่งยืนและเป็นระบบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นองค์กรหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชากรในวัยเรียนทุกคน ได้จัดทำโครงการพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร เพื่อให้ประชากรวัยเรียนได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ เริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มี ยี่สิบสี่ เขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมโครงการ ครอบคลุม สิบสี่ จังหวัด จนถึงปัจจุบัน มี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า โรงเรียน แปดสิบเจ็ด เขตพื้นที่การศึกษา
รวมทั้งแสดงนิทรรศการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการประชุมเสวนาในครั้งนี้
ได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนในลักษณะพหุเครือข่าย
จะเป็นส่วนสำคัญยิ่ง
ภาคประชาชน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษา สถาบันศาสนา ชมรมนักการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร ภาครัฐ โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สถานีตำรวจภูธร กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน เช่น องค์กรยูนิเซฟ มูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทย องค์กรแพรน มูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ มูลนิธิเกื้อฝันเด็ก มูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ มูลนิธิสตรีออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ในประเทศไทย สถานประกอบการ ซึ่งได้รับความร่วมมือทุกระดับในพื้นที่ ประกอบกับมีกลยุทธ์และนวัตกรรม ที่ใช้ดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศที่เอื้อต่อสิทธิโอกาสทางการศึกษา พัฒนาโปรแกรมระบบฐานข้อมูลของนักเรียน จัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน และจัดทำแผนที่ทางการศึกษา สอง กลยุทธ์พัฒนาระบบดูแลและเฝ้าระวังนักเรียน ให้ได้เรียนจบการศึกษาภาคบังคับ และพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ใช้กระบวนการคัดกรอง ป้องกันและแก้ปัญหา พัฒนาและส่งเสริม ตลอดจนส่งต่อนักเรียนไปยังระดับชั้นและสถานศึกษาในระดับสูงขึ้น สาม กลยุทธ์สร้างทางเลือกในการเข้าถึงบริการทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยใช้รูปแบบการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาแบบพักนอน นักเรียนบ้านไกลที่ต้องเดินทางจากหมู่บ้าน หย่อมบ้าน ไม่สามารถเดินทางไปกลับ ระหว่างบ้านและโรงเรียนในวันเดียวได้ จึงได้จัดที่พักนอนให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมหอพัก จัดครูหอพักดูแลอย่างใกล้ชิด มีการประกอบอาหารเลี้ยงดูครบทุกมื้อ จัดการศึกษาแบบส่งเสริมอาชีพและทักษะชีวิต สำหรับให้นักเรียนได้มีทักษะทางด้านอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดการศึกษาแบบแนวคิดภูมิสังคม สำหรับให้นักเรียนได้เรียนรู้จากองค์ความรู้ของภูมิปัญญาของคนในชุมชน สังคม เพื่อดำรงตนอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดการศึกษาแบบคละชั้นเรียน แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น โดยการนำนักเรียนในแต่ระดับชั้นมาเรียนรวมกันในห้องเดียวกัน จัดการศึกษาแบบห้องเรียนเคลื่อนที่ ศูนย์การเรียนรู้ จัดการศึกษาแบบห้องเรียนเคลื่อนที่ เป็นการจัดให้มีห้องเรียนสาขา ซึ่งตั้งอยู่ในหย่อมบ้าน ที่ห่างไกลจากโรงเรียนแม่ เพื่อนักเรียนได้เรียนใกล้บ้าน จัดการศึกษาแบบหนึ่งโรงเรียนสามระบบ จัดการศึกษาแบบหนึ่งโรงเรียนสามระบบ โดยการจัดการศึกษาแบบการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย จัดการศึกษาแบบเพื่อการอ่านออกและเขียนได้ โดยใช้รูปแบบทวิภาษา ใช้ภาษาถิ่น เชื่อมโยงกับภาษาไทยเข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนและครูสื่อสารกันอย่างเข้าใจ และง่ายต่อการเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ ทั้งนี้มีการสร้างมาตรฐานของงานบริการ ให้เกิดขึ้นในเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา โดยใช้แผนปฏิบัติการประจำปี เป็นตัวขับเคลื่อนกลยุทธ์ให้ประสบผลสำเร็จ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น จากผลการดำเนินงานที่ได้ดำเนินวิธีการหลากหลาย นวัตกรรม นำมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร พบว่านักเรียนในพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร มีโอกาสได้เข้าเรียนมากขึ้นทุกปี ลดความเหลื่อมล้ำ และลดปัญหาการออกกลางคัน และจบการศึกษา ตลอดจนเรียนต่อมากขึ้น นักเรียนในพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการมีงานทำ สำนึกอนุรักษ์ท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม มีความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จของโครงการได้แก่ การพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละสถานศึกษา การระดมทรัพยากรให้เหมาะสมกับการจัดการศึกษา การส่งเสริมขวัญกำลังใจสวัสดิการให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมบทบาทของผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาการจัดการศึกษา แนวทางการพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและความยั่งยืนของการพัฒนาคุณภาพของการให้บริการ ทำโดยการทำงานร่วมกันเป็นทีม ในลักษณะพหุเครือข่าย ที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยเหลือกัน สร้างความพึงพอใจในการจัดการศึกษาให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางพัฒนา ปรับเปลี่ยนวิธีคิดการทำงาน โดยน้อมนำพระราชดำริมาสู่การปฏิบัติ ด้วยการจัดการศึกษาที่มีรูปแบบหลากหลาย เน้นทักษะชีวิต คุณธรรม จริยธรรม ทักษะอาชีพ และส่งเสริมอุดมการณ์ การพัฒนาของครู และบุคลากรทางการศึกษา